สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยนะครับ วันนี้หยิบยกเอาพระเครื่องพญาเต่าเรือนของหลวงปู่หลิวนะหลายๆรุ่นนะครับ ด้านหน้านี้นะครับ10 กว่ารุ่นนะครับ นะมาไลฟ์ให้ชมนะครับ ว่า หลวงปู่หลิวสร้างไว้ปีใดนะครับ ปีใดนะครับ ชื่อรุ่นอะไรนะครับอ่ะเริ่มต้นกันเลยนะครับ เอาที่ปีลึกที่สุดเลยนะครับ ปีลึกที่สุดเลยในชุดนี้ก็คือนี่ครับ พญาเสือมหาอำนาจครับ นะพญาเสือมหาอำนาจครับ นี่คือพญาเสือมหาอำนาจรุ่นแรกนะครับ หลวงปู่หลิวท่านจัดสร้างและปลุกเสกเป็นรุ่นแรกเนื้อนวะโลหะ ปีพศ 2522 นะครับ นะสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนี่ครับ คมชัดเลยครับ พญาเสือมหาอำนาจครับ ใครต้องการบารมีมหาอำนาจติดต่องานเจรจาพาทีนะครับ ดีนักแลครับ ปี 2522 เนื้อนวะโลหะครับ สวยมากเลยองค์ที่1นะครับ ต่อไปนะครับลำดับต่อมาเป็นเหรียญนะครับ เหรียญพิมพ์หยดน้ำรุ่นแรกครับ นี่คือเหรียญพิมพ์หยดน้ำรุ่นแรกเนื้อนวะโลหะนะครับ ท่านจัดสร้างและปลุกเสกในปีพศ 2526 ครับ 2526 นะครับ นะเนื้อนวะโลหะนะครับ พร้อมเลี่ยมทองครับ สวยๆเลยครับพี่ๆนะเดิมๆครับไม่เคยผ่านการใช้ครับเหรียญหยดน้ำรุ่นแรกของหลวงปู่หลิวครับ สวยมากนะครับ ต่อไปนะครับปี 2526 แล้วก็มาเป็นปี 2533 ครับ นะปี 2533 หลวงปู่หลิวได้จัดสร้างพญาเต่าเรือนรุ่นนี้ครับ นะพญาเต่าเรือนพิมพ์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีแช่น้ำมนต์นะครับ แช่น้ำมนต์องค์นี้คราบน้ำมนต์น้อยนะครับคราบน้ำมนต์มีไม่เยอะนะครับ น้อย นะครับทำไมมันจะมีบางองค์นะครับ จะมีบางองค์ที่คราบติดเยอะคราบติดน้อยครับ ไม่แปลกครับพี่ๆเพราะว่า องค์ไหนนะครับ นะ ที่หลวงปู่หลิวได้นำขึ้นมาแจกจ่ายเร็วก็จะมีคราบน้ำมนต์น้อยครับ องค์ไหนที่แช่อยู่ในน้ำมนต์ยาวนานก็จะมีคราบน้ำมนต์เกาะติดครับ นะปี 33 บางท่านได้เช่าบูชาในปี 35 36 37 ก็มีครับนะท่านจัดสร้างและปลุกเสกนะพญาเต่าเรือนพิมพ์สะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีบล็อกนิยมนะครับ องค์นี้เป็นบล็อกนิยมเนื้อเกิน นะครับ นี่ฮะจมูกโด่งนิ้วครบตอกโค้ดคมชัดลึกครับ รุ่นแรกครับสะดุ้งกลับกับร้ายกลายเป็นดีปี 2533 ครับ นะหลวงปู่หลิวจัดสร้างและปลุกเสกณวัดไร่แตงทองครับ สวยมากนะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ สวยๆเลยนะครับ องค์ที่ 3 ครับ ปี 33 แล้วต่อไปก็มาเป็นปี 2536 ครับ ในปี 2536 นี่ครับท่านได้สร้างนี่ครับพญาเต่าเรือน หล่อโบราณรุ่นแรกครับนะนี่คือพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ เนื้อนวโลหะครับท่านจัดสร้างและปลุกเสกในปี 2526ไม่ใช่ครับ 2536 ครับขอโทษด้วยนะครับปี 2536 เนื้อนวโลหะแบบนี้สร้างไว้แค่เพียง 4,000 องค์เท่านั้นครับ นะหล่อโบราณรุ่นแรกครับด้านหลังนี่ครับเนื้อนวะจะติดผงพุทธคุณเม็ดทรายเสกนะครับแล้วก็ต่อโค้ดดอกจันไว้ใต้คอพญาเต่าเรือนครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับองค์นี้เดิมๆเลยครับพี่ๆนะ รุ่นแรกครับหรือเรียกกันว่ารถถังฝั่งทนครับ <laughs> รถถังฝั่งทนนะครับ นะปี 36 นะครับหล่อโบราณรุ่นแรกก็ต่อไปก็มาเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นรวยรวยรวย หรือ3รวยนะครับต่อโค้ดมุมบนซ้ายมือนะครับต่อโค้ดมุมบนซ้ายมือเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ท่านจะสร้างรุ่นรวยรวยรวยในปี 2536 ครับ นะชื่อดีเป็นมงคลนิยมมากครับรุ่นรวยรวยรวยหรือ3รวยเนื้อนวะปี 36 ครับองค์นี้ประกายสีทองสวยจริงๆครับ สวยมากๆเลยนะครับนะพี่ๆท่านใดพบเจอคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขออวยพรให้เฮงๆรวยๆครับต่อไป ปี 36 เสร็จแล้วก็มาเป็นปี 2537 ครับ ปี 2537 ท่านได้สร้างพญาเต่าเรือนรุ่นนี้ครับลือลั่นเรื่องลือครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นเอกลาภเงินล้านทำอะไรก็เป็นเอกสำเร็จเป็นหนึ่งนะครับได้ทั้งลาภนะครับได้ทั้งเงินล้านนะครับ จะสร้างในปี 2537 ณ วัดไร่แตงทององค์นี้ต่อโค้ดมุมบนขวามือนี่ครับมุมบนขวามือเป็นรูปเต่าเล็กๆนะครับขวามือตรงนี้คือเนื้อนวะโลหะ นะครับถ้าต่อโค้ดมุมบนซ้ายมือคือเนื้อทองแดงรมดำครับ นะองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะสร้างไว้แค่เพียงนะครับ 4,999 องค์ครับพิมพ์ใหญ่ยอดนิยมนะครับเอกลาภเงินล้านเนื้อนวะโลหะสร้างน้อยมากและสวยมากเลยครับองค์นี้เดิมๆเลยครับดูครับผิวติดลุ้งมาด้วยนะครับสวยมากสวยมาก เอกลาภเงินล้านครับปี 36ปี 37อุ้ยขอโทษทีครับพูดผิดปี 37 นะครับเนื้อนวะครับ ต่อไปปี 2537อุ้ยย้อนหลังมาหน่อยนะครับพี่จ๋าปี 36 อีกหนึ่งรุ่นนะครับ พญาเต่าเรือนรุ่นมหาลาภครับมหาลาภมหาโชคเนื้อนวะโลหะต่อโค้ดด้านล่างซ้ายมือ ในโค้ดของรุ่นนี้ครับ ง่ายๆเลยนะครับไม่ต้องไปดูจุดอื่นครับของเก๊ทำไม่เหมือนครับนี่ครับในโค้ดจะมีเส้นเสี้ยนวิ่งเห็นไหมครับ อย่างนี้ครับนี่คือของแท้บางท่านบอกไปดูที่ขาล่างด้านขวามือของเรานะครับตรงนี้นะครับจะมีเส้นนะอย่างนี้ครับอย่างนี้ก็เป็นของแท้นะ แต่สำหรับผมดูที่โค้ดครับจบที่โค้ดเลยรุ่นนี้ดูง่ายครับองค์นี้จมูกโด่งนิ้วครบรุ่นมหาลาภมหาโชคเนื้อนวะโลหะสร้าง 4,000 องค์ครับในปี 36 ชื่อดีเป็นมงคลด้วยครับมหาลาภครับ สวยมากๆสวยมากๆเนื้อนวะครับ ต่อไปในปี 2537 นะครับหลวงปู่หลิวได้จัดสร้างพญาเต่าเรือนรุ่นนี้ไว้ด้วยครับพญาเต่าเรือนรุ่นลอตท ลอตทรวยเต็มที่เนื้อเงินนะครับท่านจัดสร้างและปลุกเสกในปี 2537 ครับ นะครับ 2537 ครับลอตทรวยเต็มที่ครับเนื้อเงิน นะครับปลุกเสกในพิธีเสาห้ามหาเศรษฐีปี 37 ครับ นะสวยสมบูรณ์มากๆเลยครับพี่ๆนะครับ นะลอตทครับชื่อดีมาก นะ ต่อไปในปี 2538 นี้นะครับท่านได้สร้างไว้หลายรุ่นนะครับ เริ่มจากองค์นี้ก่อนเลยครับท่านสร้างร่วมกับนะท่านสร้างร่วมกับหลวงปู่คูณปริสุทธโธครับ นะรุ่นรวมพุทธคุณครับรวมพุทธคุณระหว่างของหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณเข้าด้วยกันครับและก็มีชนวนมวลสารจากเกจิอาจารย์ทั่วประเทศไทยในปี 2538 มอบแผ่นจานยันนะเงินทองนาคให้กับนะหลวงปู่หลิวมาหล่อหลอมเป็นชนวนมวลสารในการสร้างรุ่นนี้ด้วยครับ รุ่นรวมพุทธคุณเนื้อนวะโลหะต่อโค้ดเฮงนะครับตัวนะมีเม็ดงานะจมูกโด่งๆครับผิวสวยๆครับ นะปี 38 สวยสมบูรณ์มากๆครับพี่ๆจ๋าสวยสมบูรณ์มากๆครับรวมพุทธคุณปี 38 เนื้อนวะครับโค้ดเฮงนะต่อไปในปี 38 ท่านก็ได้สร้างพญาเต่าเรือนรุ่นนี้อีกครับ นะพญาเต่าเรือนรุ่นบุญพาวาสนาส่งครับบุญพาวาสนาส่งโชคดีมีสุขขอให้ทุกคนร่ำรวยนี่คือเจตนาในการจัดสร้างครับพญาเต่าเรือนรุ่นบุญพาวาสนาส่งองค์นี้เป็นเนื้อนวะโลหะต่อโค้ดนะแจกกรรมการครับสร้างเพียง 2,000 องค์ครับแล้วสวยงามสมบูรณ์คมชัดมากๆเลยพี่ๆนะสวยงามสมบูรณ์คมชัดมากๆครับดูครับ งดงามมากๆงดงามมากๆครับ บุญพาวาสนาส่งแจกกรรมการ1ใน 2,000 องค์ครับเนื้อนวะโลหะครับ นะต่อไป ในปี 2538 หลวงปู่หลิวท่านได้สร้างรุ่นนี้ไว้อีกครับ นะพญาเต่าเรือนหล่อโบราณรุ่นอะไรครับกิ่งเรียกทรัพย์ครับ กิ่งเรียกทรัพย์นะด้านหลังนะครับจะบรรจุเม็ดทรายเสกผงพุทธคุณไว้ใน องค์พญาเต่าเรือนแล้วก็ กดอัดครอบนะครับครอบไปด้วยแผ่นนวโลหะ1แผ่นครับแล้วเวลาเราเขย่านะครับจะมีเสียงเม็ดทรายเสกวิ่งดังชิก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 อยู่ในตัวพญาเต่าเรือนแล้วก็ต่อโค้ดพอพานครับคมคมลึกๆครับนี่ครับต่อโค้ดพอพานครับนะนี่คือรุ่นกิ่งเรียกทรัพย์นะครับ นะหรือเรียกสั้นๆว่าหล่อเรียกทรัพย์ครับนะหล่อแล้วเรียกทรัพย์ดีด้วยครับ เนื้อนวะโลหะปี 38 ครับพร้อมเลี่ยมทองกรอบทองสั่งทำเข้ารูปสวยๆเลยครับ หล่อเรียกทรัพย์เนื้อนวะปี 38 ครับ ต่อไป องค์สุดท้ายครับปี 2539 เป็นจิ๋วแต่แจ๋วนะครับนะองค์นี้เป็นจิ๋วแต่แจ๋วของหลวงปู่หลิวปันนโกนะครับนะพญาเต่าจิ๋วรุ่นเปิดโลกเนื้อนวโลหะปี 39 ครับ นี่ครับ นวโลหะนะครับ หายากมากครับพี่ๆจ๋าตอนนี้ครับจะต่อโค้ดนะครับ นะ ผิวเข้มๆพร้อมเลี่ยมทองครับ นะคุณพี่สุภาพบุรุษคุณพี่สุภาพสตรีบูชาดีนักแลครับเปิดโลกเปิดลู่ทางทำมาหากิน เปิดช่องทางทำมาค้าขายเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครับเนื้อนวโลหะปี 39 ครับ จิ๋วแต่แจ๋วของหลวงปู่หลิวนะครับรุ่นนี้ นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะเช่าบูชาร่วมการประมูลกันในช่อง เต่าหลวงปู่หลิวเปิดประมูลทุกวันเวลา 19 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาครับเต่าหลวงปู่หลิวเปิดประมูลนะครับแอดไลน์เป็นเพื่อนกันได้ก่อนเลยเบื้องต้นครับเป็นไลน์เบอร์โทรนะครับ 0924191588 ครับพระเครื่องพญาเต่าเรือนทุกองค์นะครับรับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเสมอครับวันนี้ผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องต้องลาแล้วครับพี่ๆสวัสดีครับสวัสดีครับ